สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 72 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลัง ขึ้นไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปเจอกับอูฮวงพอดีเลยนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 72 เผชิญหน้าครั้งแรก ฟู พลังหยวนอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างสวมชุดสีทองราวกับพายุ เนื้อเลือดและกระดูกในร่างกายของเขาสั่นสะเทือนในขณะนี้ เสียงคำรามอันแผ่วเบาของมังกรดังก้องกังวาน รัศมีอันทรงพลังและสง่างามแผ่ออกมาจากร่างกายของเขา ราวกับว่าเขาเป็นราชาผู้สูงศักดิ์ ลูกค้าคนอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากแรงพลังเช่นเดียวกันพวกเขาต่างถอยห่างออกไปทีละคน แม้ว่าภายในจะโกรธ แต่พวกเขาก็ทำได้แค่กลืนความโกรธนั้นลงคอ เมื่อพวกเขาเห็นว่าคนคนนั้นคือใคร รัศมีอันยิ่งใหญ่รวมตัวกันเป็นกระแสน้ำวน พลังก่อเกิดพุ่งเข้าหาโจหยวน องค์ชายแห่งจักรวรรดิต้าอูทำเกินไปหน่อยหรือเปล่า สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่บ้านของเจ้า เจ้าปล่อยให้คนอื่นกินอย่างสงบไม่ได้หรือยังไง ดวงตาที่เหมือนลูกพีชของจัวชิงชิงหยูรีลง ขณะที่นางหัวเราะเบาๆ นางก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวขณะที่พลังหยวนอันทรงพลังคล้ายคลึงการระเบิดออกมาจากร่างกายของนาง ปิดกั้นแรงกดดันจากอูฮวงจนหมดสิ้น ใบหน้าของเยาเยาไม่เปลี่ยนแปลง ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือแสงที่กระพริบระหว่างคิ้วของนาง ขณะที่นางยื่นนิ้วออกมาแตะเบาๆในอากาศ ปิ้ว ราวกับว่ามีคลื่นจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นพุ่งออกมา รัศมีอันทรงพลังของอูฮวงดูเหมือนจะถูกเจาะทะลุด้วยบางสิ่งบางอย่าง ปล่อยเสียงอันแผ่วเบาออกมาขณะที่มันหายไปอย่างสิ้นเชิง แรงกดดันที่ทำให้หายใจไม่ออกได้หายไปจากบริเวณนั้นทันที คิดว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้เป็นเป้าหมายที่ง่ายจริงๆเหรอ ใบหน้าเล็กๆของลู่หลัวมีสีหน้าอัปลักษณ์ทำไมวันนี้ทุกอย่างผิดพลาดไปหมด ทำไมดูเหมือนว่าทุกคนพยายามจะกลั่นแกล้งนาง นางไม่อาจจะรับมันได้อีกต่อไปแล้ว แสงสีฟ้าราวกับน้ำแข็งสาดส่องจากนกสีฟ้าน้ำแข็งตัวเล็กบนไหล่ พลังเย็นเยือกในอากาศจับอยู่บนร่างสีทองที่ข้างๆหน้าต่าง การแสดงออกของโจหยวนนั้นคล้ายกับน้ำนิ่ง เขามองดูร่างที่สวมชุดสีทองเพียงเท่านั้น โดยกำนิ้วทั้งห้าของเขาไว้แน่น พิษมังกรแห่งความเครียดแค้นพันอยู่บนมือของเขา พิษนั้นคำรามราวกับว่ามันต้องการจะระเบิดออกมา แต่เขาก็ระงับมันไว้ ภาพตรงหน้าพวกเขาดูเหมือนจะมีริ้วคลื่นเล็กน้อยราวกับว่าความทรงจำที่ถูกลืมเลือนมานานได้ถูกปลดออกที่นั่นมันเป็นแท่นบูชาที่เย็นเยือกเขาถูกวางไว้ตรงกลางและตรงหน้าเขามีทารกชายตัวเล็กอีกคนนึงนอนอยู่เมื่อหันไปมองทารกชายคนนั้นดูเหมือนจะยิ้มให้กับเขาดวงตาโจหยวนปิดลงอย่างอ่อนโยนความมืดปกคลุมลงมาก่อนที่จะเปิดขึ้นอีกครั้งเมื่อภาพเบื้องหน้าเขากลับคืนสู่ปกติทุกคนบนพื้นต่างมองดูการเผชิญหน้าโดยมีเสียงกระซิบต่ำร้องด้วยความตกใจดังขึ้น นั่นมันคืออูฮวงแห่งจักรวรรดิต้าอูไม่ใช่เหรอ เขาแข็งแกร่งอย่างข่าวลือบอกจริงๆด้วย เอ๊แต่นั่นก็จัวชิวชิงอยู่หรือเปล่าแล้วท่านหญิงน้อยแห่งอาณาจักรพันอสูรอีกสองสาวนี่ไม่ใช่คนที่จะจัดการได้ง่ายๆเลยนั่นน่ะยังมีผู้ชายหน้าตาดีคนนั้นด้วยข้าได้ยินมาว่าจิตวิญญาณของเขาได้ก้าวเข้าสู่สภาวะแก่นแท้ไปแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะสามารถขจัดแรงกดดันของอู่ฮวงได้ด้วยนิ้วเดียว แต่เด็กสภาวะหล่อเลี้ยงพลังนั่นเป็นใครกันนั่น อ๋อข้าเคยได้ยินชื่อเขามาก่อนเขาก็คือโจหยวนจากจักรวรรดิต้าโจ นั่นเขาเองเหรอข้ารู้เรื่องราวเบื้องหลังพวกเขาข้าได้ยินมาว่าจักรวรรดิต้าอูได้ก่อกบฏต่อต้านจักรวรรดิต้าโจและปรากฏการณ์งูใหญ่และนกกระจอกกลืนมังกรในตอนนั้นพวกเขาได้รับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จากองค์ชายแห่งจักรวรรดิต้าโจไปในขณะที่องค์ชายผู้นั้นก็มีชื่อว่าโจหยวน งั้นก็แสดงว่าสองคนนี้เป็นศัตรูเก่ากันจริงๆสินะ แต่ข้าว่าช่องว่างระหว่างโจหยวนกับอูฮวงนั้นกว้างขวางเกินไปถ้าไม่มีคนไม่กี่คนที่อยู่เคียงข้างเขาก็คงโดนตบตายด้วยมือเดียวแน่เลยเสียงต่างๆดังขึ้นอย่างเงียบๆในขณะที่ผู้คนจำนวนมากชมฉากนี้ด้วยความสนใจขณะที่ทุกคนคิดว่าการต่อสู้กำลังจะเกิดขึ้นอูฮวงกลับปลดออร่าของเขาออกไปอย่างกระทันหันสีหน้าของเขาไม่ได้มีความสุขหรือโกรธเคืองแต่อย่างใดขณะที่เขายืนขึ้น เขาไม่ได้กล่าวอะไรแต่สายตากลับจ้องไปด้านหน้าของเขาขณะที่เดินผ่านโจหยวนและคนอื่นๆเมื่อเขาเดินผ่านโจหยวนฝีเท้าของเขาหยุดชะงักลงชั่วขณะเขาไม่ได้มองไปที่โจหยวนแต่จ้องมองไปที่อากาศว่างเปล่าตรงหน้าของเขาขณะที่พูดด้วยท่าทางผิดหวังข้าให้เวลาเจ้ามากไปแล้ว แต่เจ้าก็ยังเป็นเพียงสิ่งที่น่ารำคาญตาเท่านั้น เขาส่ายหัวไม่พูดอะไรอีกขณะเดินลงบันไดไปการแสดงออกของโจหยวนนั้นไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเขาค่อยๆคลายมือออกพิษมังกรแห่งความเครียดแค้นบนฝ่ามือของเขาก็ถูกระงับลงพวกเรา ไปกินข้าวกันเถอะ เขากล่าวพวกเขานั่งลงบนโต๊ะดวงตาของจัวชิวชิงอยู่ดูเหมือนดอกพีชกวาดไปทั่วร่างของโจหยวนด้วยความอยากรู้อยากเห็นขณะที่นางถามว่า นี่เจ้ามีปัญหากับอูฮวงเหรอ ให้ข้าเป็นคนสู้แทนเจ้าไหมโจหยวนหัวเราะเบาๆและกล่าวว่า มันเป็นเรื่องความเป็นความตาย มีเพียงคนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่จะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้จัวชิวชิงอยู่เงียบไปชั่วขณะก่อนจะพูดต่อ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คงโชคร้ายจริงๆแล้ว ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก โจหยวนกล่าวช้าๆ เมื่อปีที่แล้วข้ายังไม่พบเส้นทางลมปราณทั้ง8เลย แต่แล้ว ข้าก็ยังมาถึงตรงนี้ได้ จัวชิวชิงอยู่และลู่หลัวตกตะลึงไปชั่วขณะ ชายคนนี้เพิ่งเริ่มเส้นทางการฝึกฝนเมื่อปีที่แล้วอย่างนั้นเหรอ อย่าได้กังวลไปเลย พวกเราอยู่ที่นี่ แม้แต่อูฮวงก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้หรอก โจหยวนยิ้ม และส่งรายการอาหารให้ลู่หลัว ถ้าอย่างนั้นข้าก็ต้องขอบคุณเจ้าแล้ว เมื่อดูอย่างผิวเผินก็รู้ในทันที ว่าอาหารที่นี่ทั้งหมดเป็นอาหารชั้นยอดจริงๆ ไม่ต้องพูดถึงสัตว์อสูรหยวนระดับ3หรือแม้กระทั่งระดับ4ก็มีขาย ของทุกอย่างมีราคาสูงมากถึงหลายแสนผลึกหยวนเลยทีเดียว ลู่หลัวรับรายการอาหาร โดยมีตาโตจ้องไปที่จัวชิวชิงอยู่พร้อมกับพูดด้วยรอยยิ้มกว้าง อ้าวในเมื่อคืนนี้มีคนดูแลพวกเรา งั้นก็เอาเมนูที่แพงที่สุดมาเลยละกัน หัวเสือสายฟ้าหนึ่งที่ เนื้อตุ๋นผัดชา งูหลามไฟน้ำแข็ง มุมปากของจัวชิวชิงอยู่กระตุกเล็กน้อยเมื่อนางได้ยินลู่หลัวตะโกน สาวน้อยคนนี้ช่างไม่สุภาพเอาซะเลย เมื่อกลางคืนมาถึงโจหยวนนั่งอยู่บนเตียงในห้องของเขา เขาคว้าขวดหยกที่บรรจุด้วยพลังงานแห่งวิญญาณเอาไว้ ผลไม้วิญญาณแห่งนรกและหญ้าเลือดแดงก็ปรากฏตรงหน้าเขา ดวงตาของเขาเปล่งประกาย เมื่อเขาจ้องมองสิ่งทั้ง3ชิ้นนี้ หลังจากที่พบกับอูฮวงในวันนี้ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับว่าอูฮวงนั้นทรงพลังมาก แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขาเกิดความกลัวแต่อย่างใด กลับกันทำให้เกิดแรงผลักดันอันรุนแรงในใจของโจหยวน อูฮวง เราจะได้เห็นดีกัน ว่าใครจะตายด้วยน้ำมือใครในดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะบอกให้เจ้าได้รู้ว่า ความโชคร้ายทั้งหมดที่เจ้าให้ข้านั้น เป็นเพียงการฝึกฝนในสายตาข้าเท่านั้น ด้วยการก้าวข้ามพวกเจ้าทั้งหมดข้าจะกลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้น อย่าได้ดีใจจนเร็วเกินไป ไม่มีความลังเลในใจโจหยวนอีกต่อไป รังสีแห่งแสงโผล่ออกมาจากหว่างคิ้วของเขาขณะที่ร่างดวงจิตของเขาปลดปล่อยพลังดูดออกมากลืนกินหยดพลังงานต้นกำเนิดวิญญาณโดยตรง พร้อมกันนั้นผลไม้วิญญาณแห่งนรกและหญ้าเลือดแดงในมือของเขาก็แตกออก เปลี่ยนเป็นเส้นพลังสีดำและสีแดง พุ่งเข้าไปในอากาศและไหลเข้าสู่โจหยวน พลังจิตวิญญาณที่หยดลงมาได้เปลี่ยนเป็นพลังจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์มหาศาลไหลเข้าสู่จิตวิญญาณของโจหยวนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขณะเดียวกัน พลังหยวนสีดำและสีแดงจากผลไม้วิญญาณแห่งนรกและหญ้าเลือดแดงก็ไหลทะลักเข้ามาผสมผสานกับพลังวิญญาณอันบริสุทธิ์นั้น เมื่อผสมกันการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นในทันทีทำได้เพียงเฝ้าดูพลังวิญญาณบริสุทธิ์ดูเหมือนจะได้รับการกลั่นกรอง ส่งผลให้มีประกายลุ้งคล้ายผลึกจางๆปรากฏขึ้น เส้นใยของพลังโปรยลงมาบนจิตวิญญาณ ในขณะที่จิตวิญญาณกลืนกินอย่างโลภมาก ร่างลวงตาค่อยๆกลายเป็นรูปร่างมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่โจหยวนสัมผัสได้ถึงการเพิ่มขึ้นของจิตวิญญาณ เขาก็เริ่มเปิดใช้งานเคล็ดตึกต้องจิตสับสนในความว่างเปล่า หินลึกลับหมุนช้าๆราวกับสิ่งทั้งหมดถูกเหวี่ยงเข้าไปในวงล้อนั้น จะถูกบดขยี้จนกลายเป็นความว่างเปล่า ความกลัวในหินลึกลับของโจหยวนในปัจจุบันได้ลดลงไปแล้ว จิตวิญญาณของเขาค่อยๆล่องลอยไปด้านหน้า โดยไม่ลังเลใดๆ เขาก็โยนตัวเองเข้าไป ครืดหินลึกลับเริ่มหมุนบดขยี้วิญญาณน้อยๆให้กลายเป็นผุยผง พลังอันน่าสะพรึงกลัวปกคลุมจิตวิญญาณของโจหยวน มันสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ เขาขบฟันอดทนในขณะที่พลังจิตวิญญาณจากแหล่งพลังงานวิญญาณค่อยๆสนับสนุนเขาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้จิตวิญญาณของโจหยวนจึงยังคงหยัดยืนต่อไป ขณะที่หินลึกลับยังคงหมุนอย่างต่อเนื่อง เครื่องหมายสีทองเข้มบนหินลึกลับค่อยๆเปลี่ยนไป ดูเหมือนว่าเวลาเกือบครบหนึ่งรอบจะผ่านไป ในขณะที่รอยร้าวเริ่มปรากฏบนจิตวิญญาณของโจหยวน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขาใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว แม้กระนั้นก็ตาม ภายใต้ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงซึ่งแทบจะระเบิด โจหยวนก็ไม่ได้มีความคิดที่จะยอมแพ้แต่อย่างใด การได้พบอู่ฮวงในวันนี้ทำให้โจหยวนรู้สึกกดดัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อู่ฮวงก็ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของรุ่นเยาว์ของทวีปชางหมาง ความแข็งแกร่งของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าโจหยวนมาก เพื่อให้โจหยวนลดช่องว่างนี้ลง การเพิ่มพลังจิตวิญญาณของเขาต้องทำให้สำเร็จให้จงได้ หากข้าไม่สามารถเอาชนะความยากเย็นลำบากเล็กๆน้อยๆนี้ได้ แล้วข้าจะมีสิทธิ์อะไร ที่จะก้าวขึ้นไปบนเส้นทางมังกรศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งกัน เสียงคำรามดังสนั่นในใจของโจหยวน ราวกับสัมผัสได้ถึงเจตนาของโจหยวนคลื่นอันทรงพลังก็ระเบิดออกมาจากจิตวิญญาณของเขาอย่างกระทันหัน ขณะที่รอยแตกปรากฏขึ้นบนนั้นได้รับการซ่อมแซมอย่างรวดเร็ว คลิก ได้ยินเสียงคลิกเบาๆ เป็นเสียงของเครื่องหมายแนวตั้งสีทองเข้มที่อยู่บนครึ่งบนและครึ่งล่างของหินศักดิ์สิทธิ์เชื่อมต่อกันอีกครั้ง ในที่สุดโจหยวนก็สามารถทนจนครบหนึ่งรอบหนึ่งภพภูมิ ก้าวไปสู่ขั้นสภาวะลวงตาขั้นสูง ความสุขไม่อาจควบคุมได้พลุ่งพล่านออกมาในใจของโจหยวน หลังจากประสบกับความยากลำบากมากมายในที่สุดจิตวิญญาณของเขาก็ก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะลวงตาขั้นสูงแล้ว เขาสามารถเรียนรู้อักขระหยวนระดับ3ได้ในที่สุด แม้ว่าการฝึกฝนพลังหยวนในปัจจุบันของเขาจะยังติดอยู่ในสภาวะหล่อเลี้ยงพลังขั้นสูง แต่พลังที่แท้จริงของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นแม้ว่าเขาจะใช้พลังหยวนในการต่อสู้ พลังการต่อสู้ของโจหยวนก็ไม่พ่ายแพ้ให้กับผู้เชี่ยวชาญระดับเส้นทางสวรรค์ขั้นกลาง เมื่ออักขระหยวนระดับ3ถูกโยนเข้ามาผสม ฝ่ายตรงข้ามในขั้นเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงก็ไม่สามารถคุกคามเขาได้อีกต่อไป โจหยวนรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่ผู้เชี่ยวชาญระดับเส้นทางสวรรค์เหล่านี้ไม่สามารถเอามารวมกับอัจฉริยะในระดับสูงอย่างอู่ฮวงได้ บุคคลเหล่านี้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดระดับเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงไปแล้ว และยังมีความสามารถในการต่อสู้กับผู้ที่มีพลังสูงกว่า ดังนั้นเพื่อให้โจหยวนเผชิญหน้ากับอู่ฮวงได้โดยตรง เขาจำเป็นต้องเพิ่มการฝึกฝนพลังหยวนของเขาให้ถึงระดับเส้นทางสวรรค์เป็นอย่างน้อย ภายในห้องดวงตาที่ปิดสนิทของโจหยวนค่อยๆลืมขึ้น ขณะที่แสงส่องระยิบระยับระหว่างคิ้วของเขาค่อยๆลดลง เขาเงยหน้าขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง ซึ่งท้องฟ้ายามค่ำคืนกำลังค่อยๆหายไป ขณะที่แสงอรุณรุ่งสาดส่องลงมาผ่านชั้นเมฆหนาทึบส่องไปยังเมืองซากนักบุญที่งดงามตระการตา ขณะที่ดวงตาของเขาเพ่งมองออกไปด้านนอกหน้าต่าง นิ้วทั้งห้าของเขาก็ค่อยๆกำแน่น อู่ฮวง เรามาชำระความแค้นระหว่างเรา ในอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ให้หมดสิ้นกันเถอะ หลังจากขึ้นสู่สภาวะดวงตาขั้นสูงแล้ว สิ่งแรกที่โจหยวนทำก็คือตามหาเยาเยา นี่เจ้าทำสำเร็จแล้วเหรอ ทันทีที่เห็นจู่ๆเยาเยาก็เอ่ยถามขึ้น เมื่อนางเห็นโจหยวนพยักหน้า นางก็พยักหน้าเช่นเดียวกัน พร้อมกับรอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปากของนาง เมื่อใดที่คนคนหนึ่งรู้จักความละอาย คนคนหนึ่งจึงจะแสดงพลังความกล้าหาญออกมาได้อย่างแท้จริง ไม่เลวเลยทีเดียว นางหมายถึงเหตุการณ์เมื่อวานที่ได้พบกับอู่ฮวง โจหยวนได้เปลี่ยนแรงกดดันนั้นให้เป็นแรงผลักดันเพื่อความก้าวหน้าของเขา โจหยวนยิ้มและกล่าวว่า วันเนี้ยเจ้าสอนอักขระหยวนระดับ3ให้ข้าหน่อยได้ไหม อาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเปิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงต้องใช้เวลาอันน้อยนิดเพื่อเรียนรู้อักขระหยวนระดับ3สัก 2-3 อย่างเป็นอย่างน้อย เมื่อถึงเวลานั้น เขาจึงจะมีหลักประกันบางอย่างเพื่อเข้าไปในอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ เป็นความคิดที่ดี ข้าจะไม่โดนพวกนั้นลากออกไปเดินดูของหน้าร้านค้าอีก เยาเยาเหยียดหลังอย่างขี้เกียจ นางดูไร้เรี่ยวแรงจริงๆในสถานการณ์นี้ ลู่หลัวมีพลังงานมากเกินไป และตอนนี้ยังมีจัวชิวชิงอยู่อีกคนที่มองเยาเยาด้วยท่าทางแปลกๆ สำหรับเยาเยาที่ชอบความสงบแล้ว ความสนใจของพวกเขาแทบจะเหมือนการทรมาน ทั้งสองจึงหาห้องเงียบๆ และเริ่มฝึกฝนอักขระหยวนระดับ3บทเรียนนั้นดำเนินไปตั้งแต่เช้าจนถึงกระทั่งพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เยาเยาอุ้มทุนทุนขณะที่นางกล่าวกับโจหยวน ในตอนนี้เจ้าน่าจะมีความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับอักขระหยวนระดับ3เหล่านี้แล้ว แต่เจ้ายังคงต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อใช้มันได้อย่างสมบูรณ์แบบ โจหยวนพยักหน้า ข้าจะเชี่ยวชาญมันโดยเร็วที่สุด ดวงตาอันสดใสของเยาเยามองไปที่โจหยวน ดูเหมือนว่าอู่ฮวงจะสร้างแรงกดดันให้เจ้าได้มากเลย โจหยวนยิ้มและพยักหน้าโดยไม่ปฏิเสธ เขาแข็งแกร่งกว่าข้าจริงๆ ข้าต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของตนเอง เยาเยาจับแก้มของนางด้วยมือข้างหนึ่ง ขณะที่นิ้วเรียวของมืออีกข้างเคาะโต๊ะ อู่ฮวงก็เป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆนั่นล่ะ หลังจากการเผชิญหน้ากันเมื่อวาน แม้แต่เยาเยาที่มีมาตรฐานสูงก็ยังตัดสินว่าอู่ฮวงโดดเด่นอย่างมากท่ามกลางกลุ่มคนรุ่นเยาว์ แม้ว่าเขาจะหยิ่ง แต่เขาก็มีความสามารถในความเย่อหยิ่งของเขา แต่ว่าจู่ๆเยาเยาก็หยุดชะงักลง จ้องมองโจหยวนพร้อมกับกล่าว ชีวิตของเขาราบรื่นมาตั้งแต่เด็ก ชัยชนะและความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเขาทำให้เขาหยิ่งยโส แต่จากที่ข้าเห็นเมื่อได้เทียบกับเขาแล้ว เจ้าผู้สามารถหลุดพ้นจากสถานการณ์สิ้นหวัง และไม่เคยรู้สึกด้อยกว่าขณะที่เจ้าฝึกฝนอย่างหนักอย่างจริงจัง เพื่อก้าวไปข้างหน้า เรื่องนี้เจ้าโดดเด่นกว่าเขาอีก โจหยวนตกตะลึง รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ นี่เจ้ากำลังชมข้าอยู่เหรอ นี่เป็นเรื่องที่หาได้ยากมาก เมื่อพิจารณาจากมาตรฐานของเยาเยาแล้ว โจหยวนไม่เคยเห็นนางชื่นชมด้วยน้ำเสียงเช่นนี้มาก่อน ริมฝีปากสีแดงของเยาเยายกขึ้นเล็กน้อย ถือว่าเป็นคำชมก็ได้ โจหยวนพยักหน้า <laughs> ขอบใจ เจตนาการต่อสู้ลุกโชนผุดขึ้นในดวงตาของเขา เหมือนกับที่เยาเยากล่าวเอาไว้ ความแข็งแกร่งของอูฮวงมาจากเส้นทางที่ราบรื่นที่ราชาอูปูไว้ให้ ในทางกลับกัน เขาต้องเผชิญกับความสิ้นหวังมาตั้งแต่เด็ก ไม่พบเส้นลมปราณทั้งแปดของเขาทำให้เขาไม่สามารถฝึกฝนได้ ท้ายที่สุดแล้ว เขาได้สร้างเส้นทางของตนเองผ่านความยากลำบากเหล่านี้ไปทีละขั้นตอน โจหยวนสูดหายใจเข้าลึกเพื่อสงบอารมณ์ในใจ ในช่วงเวลาต่อมา การแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาลุกขึ้นยืนมองดูท้องฟ้านอกเมืองซากนักบุญ ตอนนี้วัตถุคล้ายดาวตก6ดวงกำลังพุ่งผ่านขอบฟ้า ขณะที่รัศมีอันกว้างใหญ่และทรงพลังอย่างไม่อาจบรรยายได้แผ่ขยายไปทั่วแผ่นดิน ห่อหุ้มไปทั่วทั้งเมือง เขตแดนอัคราหยวนเหนือเมืองซากนักบุญเริ่มเปิดออกในขณะนี้ เสียงอันทรงพลังดังก้องไปทั่วเมือง เมืองซากนักบุญเซียวเทียนหลัว ขอต้อนรับตัวแทนจากนิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6ด้วยความเคารพ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 72 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เมืองซากนักบุญก็ใกล้จะเปิดเต็มที่แล้วนะ ตัวแทนจาก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 6 ก็เข้ามาแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ